ฝันคือจะเข้านั่งคุยกันคือโซเลกันเนี่ยนี่น่ะว่าว่าเลขออกอะว่าแต่ยังละบัด
รับแนวทางของหลวงพี่แขกกับงวดที่ผ่านมา อ่าเพิ่นกับว่าอยู่หั่นล่ะ ห้าหกสามสามห้าหกคือผมนั่นล่ะเนาะครับเนาะแต่ว่าวันเลขตัวเก่าก็เลยบ่ลงให้เพิ่น บ่ได้เขียนลงให้ครับที่ไปลงแต่สิบเจ็ดหางเดียว อ่านะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นว่าสิบเจ็ดมาเด้ครับที่ผม เอาคือหางเดียวโคโลเนาะงวดนี้ก็แปลกๆอยู่ดอกวัดได้แท้มันตรงเพิ่นว่าสามห้าหก สาอ่าสาม ห้าหกสามกลับไปกลับมาอยู่ครับ เอฟ ซี ครับผมเอาบาทนี้ไปฟังงวดนี้ฝันแล้วว่าสันได้แข็งแข็งว่าสันครับ เอฟ ซี ครับผม
กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการครับ
เจริญพรเจริญพรเจริญพร
ครับผม
โอ้
อ้าว มาดังให้ดังขาแดนสามห้าหกเนี่ย
อ่า เออ
โอ้
สามห้าหกคือ
เออ
ฉายาฉายาจำนิน
เออ เออสามย่า
เฮ้
ฉายาสามห้าหกเนาะ
โอ้
สามห้าหกเป็นเหตุ
สามห้าหก
โอ
สามห้าหกเป็นเหตุ
้ อืม
ป๊าดง่ายไหม
ฉายาสามห้าหกเด้
โอ้สาสายยากสามห้าหกพอดีเลย
เออ
แมน
โอ้นี่บัวหลวงพี่สามห้าหก
หลวงพี่แขกฉายาสามห้าหกเนาะ
ครับผม
เออ
ออกสองงวดซ้อนเนาะห้าหก
อืม เออ
โอ
ง
้
โอ้ย
วดแรกก็ ยังหาหกสามดิ
ห้าหก
เออบัตรต่อมามาสามหาหก
ห้าหกแปดแปดห้าหก
แปดหาหก
เออให้หาหกบนเนี่ยแต่นั่นตัวเดียวเออหาหก
เออ โอ้
แล้วมางวดบางหาดีหกห้าสาม
โอ
แต่ว่าแต่ว่างวดนี้ก็สิให้อยู่ที่ห้าสามมัน
้ เออ
หือ
สิให้อยู่
เป็นจังไหนฝันจังไหนครับผมบอกให้ฟังเนี่ย
มอมันบ่ทันออก
อืม
อืมมันบ่ทันออกก็ต่อไป
เอ
เออ
เสียหาสามอยู่แต่ให้เป็นล่างดอก
อ
โอ้ครับ
ถ้าพัดมาอยู่ภูมิ
เอออืม
อืม
นี่
แม่น
แม่นกันนะ
เออ
แม่นตัวเพิ่นก็ยังมีคนอยู่น้ำน้ำอยู่น้ำตลอดแหละตอน
แม่นแม่นมาตลอดเลย
เออ
อืม
ที่ไปที่มาเป็นอะไรก็เพิ่นมาห้องบอกว่าเตียจ้ะ
เออเฮ็ด บ่มันเป็นความฝันคือความจริงนี่แหละคือคนอยู่น้ำเฮาอยู่ตลอดเนี่ยคือคือกึ่ง
เออ เออ
อืม
กลางๆคือยังมีคนอยู่น้ำเฮาอยู่ตลอดนี่นะ
คือก็ย่างน้ำก้นกันอยู่นี่
อ๋อ
เฮ็ดหยังกันเด้แห้งมือเลขใกล้สิออกนั่นน่ะไปเฮ็ดกุดใหญ่กุดไปอยู่หั่นบ่ล่ะ
เออ
อืมครับ
ย่างเฮาไปเฮ็ดหยังก็คือจังคือมาซื้อหมูเฮานี่ห้วย
อืม
ห้าสามห้าสามหกห้าห้วยว่าซั่นว่าเป็นสิแม่นออกอีหลีบ่น้อบาดนี้เนาะ
เอ อย่างไปใช้กับน้ำห้องหกห้าสามหกห้าสามเตีย
อืม
แม่นโยมก็โทรมาถามบัด
เออ
อ่า
ห้าสามตัวเดียวแล้วว่าซั่นออกมีแต่ห้าสามห้าสามอยู่ด้วย
โอ
ครั้บผมอื
อืม
มอืม
โยมก็แต่ว่าก็บ่บอกสามตัวนั่นห้วย
อืม
มันบ่ได้บอกทั้งสามตัวเด้ว่าดอก
เออ
เออบ่ได้แท้ออกของห้าสามอีหลี
โอ
อ่า
้
โอ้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 
ครับผมอืม
ป้าโตมาอยู่หม่องไม้นี่
อืม อ่า
พูบยางน้ำตลอดเลย
เออ
พุ่มดีปูดีไอ้หมู่นี่จังว่าคืออยากเฮ็ดให้เพิ่นเนาะ
ครับอืม
โอ
อืม้
เลขลาวก็ถือไทยก็ถือน้ำก็สารสาร
เออ
โอ
เพิ่น
มุนอุ้ย้ปุ้ย
ลาวก็เกือบ
เออ
ลาวก็เกือบสี่ตัวเมื่อคืนก็ได้
เออ
โอ้โตโตโต
แตกทั้งไทยทั้งลาว
ตั้งลาวทั้งไทย
โอ้โห
ครับผมอืม
แตกอายาสินเลยเดี๋ยวนี้
เออ อ่า
เออแต่ว่างวดนี้จะเอาเอารัฐเอาไทยก่อนเนาะ
ปัดตัวปัด
ครับผมเอา
เอารัฐบาลไทยครับผม
เอาไทยก่อน
เออ
อ่า
เอาเอาฝันจังไหนเล่าให้ฟังหน่อยครับอาจารย์ครับ
ไทย ฝันก็คือยังคือคือยังฝันนี่ล่ะคือว่ามันออกนี่ล่ะ
คือเก่านี่อีก
แม่น
เอา
ย่างน้ำบอกอีก
บ่มันฝันคือยังเขานั่งคุยกันคือโซเลกันเนี่ยนี่นะว่าว่าเลขออกว่าแต่ยังละบัด
โอ้โธ่
เลขออกแล้ว
เก้าสามศูนย์ว่าท่าน
เฮ้อ
เออ
ว่าว่าท่านน้องบาทเนี่ยวัน้คือมาจากสี่น้องบาทเดียวน้อง
โอ เออ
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 โอ้โตโตโต
มาขันถาฝันยังไงก็บ่ฝัน
โอ
อ่า
ไม่ได้ส้องมือฝันแล้ว
โอ้
โอ้โธ่
เออ
สามตัวด้วยตัวดิ
สามตัวครั้ง
คือยังนั่งเขาคุณนั่งคุยกันอยู่นี่
นั่งคุยกันนี่แหละคือมานั่งคุยกันแล้วเลขมันออกเลยนะ
โอ
วันหกหา
อ๋อ
้
ไอ้เก้า สามศูนย์ก็จะไป
ปาดโธ่
นี่ก็ฝันข้างล่างเดียวสันสามสองมัน
โอ้
โอ
เฮ้อ
โธ่
้
ตัวตัวโถว่าสัน
โอ้
โอ้โธ
ว่าเนาะมีแต่สามตัวนี่ว่า
เออ
เออสามบนสามลัง
เออ เอาว่าขันกับสามหนึ่งแล้วบัดนี้สามสองตัวเดียวว่าได้จะบอกอยู่ดิ
โอ้ครับผมอืมอืม
โอ้บาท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 ได้ยกมาได้พอดีสามที่สองพอดีว่าขันก็ได้
เออ
โอ
โอ้ปล่อยไปก่อนแล้วดิ
้
โอ้โอ้ยางเพิ่นอันเฮานั่งอยู่นี่ได้ยินเสียงเว้าอยู่ซั่นบ่
สามสองกัน คือแค่เขาเว้ากันนี่ล่ะแค่ยังเฮ็ดเยียกเฮ็ดงานเฮ็ดหยังอยู่บัดนี้ว่าเลขออกพอดีจริงๆ
เว้ากัน
โอ้จังหวะเลขออกพอดีเอาติ
นะ เป็นจังซี่ เออก็ถามหลดแล้วออกออกแล้ว
เออ
เก้าสามศูนย์นั่นก็ล่างเดียวสามสองมันว้ายมันไปแต้มเดียว
เออ
ยังว่าอยู่
เอา
เออ
ผู้มาบอกผู้หญิงผู้ชาย
มันหลายคนคือยังเอานั่นกันเฮ็ดงานเฮ็ดเวี
โซเซกันดิเจ
โอ
ยกกันเฮ็ดทำบัตรทำมากันเด็ดล่ะ
้ ครับผมแต่แต่
เอาก็เฮ็ดทำความสะอาดไป
แต่บ่ฮู้ว่าผู้ใดเป็นผู้เว้า
แม่นในความฝันกับบ่ได้ใครจำได้แล้วเนาะก็
อืม
คือว่าสนใจเฮ็ดเวียกกันไปในความฝันน่ะ
โอ้ครับผมอืม
ปัดกวาดยังไปเรื่อยละอืม
เออ
นั่นล่ะมันที่มาแต่ว่าก็สิให้หาสามไปนำดิเพราะว่ามันถ้าได้ออก
เอา เฮ้ โอ้ตัวตัวเก่านี่ละเออ
แม่นแต่ว่าสิให้กันไว้หาสามมัน
ครับผมอืมอืม
สิให้สามสองกับหาสามข้างล่าง
เออ
ข้างเทิงนี่
สามสองแล้วก็ห้าสาม
ข้างเทิงนี่สิให้เก้าสามศูนย์เท่าไป
โอ้ยได้ยินเต็มคักๆเลยบ่
อืมเออเก้าสามศูนย์
โอ้หางเดียวเลย
มีมันมีเท่านั้น
บนหางเดียว
เออบนหนังเดียว
เออล่างนี่กันไว้เนี่ย
ก็สิกันตัวเก้าไว้น้ำ
ครับผมอื
เพราะว่ามันขยันมากปวดเลขหกหาสามนี่
ม เออ
เอาหาสามไปน้ำเนี่ยเออ
อืม
มันท่านได้ออกทั้งหมู
เพราะว่าหกหามาแล้วเด้ห้าหกก็มาแล้ว
เออ
งาน
ห้าสามกันร้อนมากตั้งสี่ละเจ
กันร้อนกันร้อนน้ำก้นนี่คือว่างหันเน้นว่า
เออ
อ่า
ว่าสิบอกแล้วดิเอาว่าเอาลงมาเอาหายลงแต่หาสามใหม่หกลงสามตัวเนาะว่า
อืม
เออ
ลงหาสามอยู่
โอ้แมนอยู่ลงอยู่หาสาม
ลงหาสามอยู่
อืมจะเอาเบิดทุกตัวแล้วถอดมันตัวเก่ากว่าดิ
เออเออ
อืม
โอ้ยเจ้าสันดอก
อันนี้แท้มาทั้งสามตัวตัวเก่าก็ได้
มาทั้งสามตัว
อืม
อืม
โอ้ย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 สะดอก
เก้าสามศูนย์ ล่าง
ข้างล่างนี่สามสอง
โอ้
สามสอง
ตัวกันคือห้าสามเลย
ตัวกันก็คือหาสาม
โอ้แขนแขน
อ่า
อ่า เพราะว่าคนบอกมาตัวนี้ประธานมันจังนั้นมันก็ต้องออกจากมือล่ะเพราะว่ากันเพิ่น
อืม
บอกกันนะ อืม แต่ในความฝันมันจังสั่น
อื ม
เอาตามความฝันนั่นแหละ
ครับผม
แต่ว่านี่กับท่านได้ฝันเดียวกันสิบแม่นแล้วดิ
อันนี้คือได้มาตั้งแต่ตอนวันเลย
ปกติ สองมือ
สองวันแล้ว
หลังสลากกินแบ่งออก
แม่น
ได้สองเมื่อ
แม่นสองมือ
มาห้องตองวันเลย
มามาบอกแต่วางหันบอกฝันเลยดีวางหัน
นะ
ฝันไปเฮ็ดหน้าเฮ็ดไทยเฮ็ดหน้าจีบได้ว่าก็เลยสิให้ตัวโน้มัน
โอ้ เออ
อืม
ให้หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดบ่
อ
ไปืออกเล่าซ้ำมันก็ได้โอ้ย
ม คนมาทีเดียวเลยมันบ่อาจารย์
แล้วเลยคันมาแล้ว
โอ
อืม
นอก้จากนั้นละคันเพิ่นย่านเพิ่นเพิ่นสิว่าตัวเก่าแล้วเพิ่นค่อยจะมาซึมเฮา
อ่า
เออครับผม
น้ำเนี่ยล่ะเออเฮ็ดพูดกันคือจะคนมันยางนับก้นบ่แท้บาดที่สนอก
อืม โอ
เออ
้
หาสามหาสามอยู่หน่วยสนอกโยมโทรมากก็หาสามสนอก
อ่า อืม
ก็เลยบ่ได้บอกสามตัวซ้ำเป็นได้คือบ่บอกคมสาอาจารย์ว่าซั่นโอ้ยก็ชักสลับว่าสนอกเขามาซ้ำซ้ำอันนี้สนอก
อืม ว่ามันออกแล้วเนาะ
เออหกหาสามก็ออกไปแล้วเนาะ
อืม จะสิว่าจังไดล่ะพี่
เออ
มัน
น้องเอ้ย
จะเทว่าจังไดเว้ย
ว่าคือว่ามันที่มาน้ำกันทั้งสามตัวดิ
อืม
มันสิคิดว่าสิมาเบิดปานนั้นเนาะเหลือแต่หาสามซั่นดอกบัดนี้
เออ
โอ้ภูมินี่บ่
อืม
อืม
ธรรมดาพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
อืม ถ้าตัดก็ตัดอยู่ในนี้แล้วเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นอ่าเบี้ยนเอาในนั่นล่ะ
อืม
ขึ้นลงออกก็ได้หางเทีย
ติดสาม
หางเทียมันก็สิลงแต้มหนึง
อ่า
อืม
สิเป็นสองศูนย์จังซี่
โอ
อ้
อ่าหรือสิเป็น
ครับผม
่า
สี่ศูนย์จังซี่ล่ะขึ้นไปซ้ำนั่นคันแม่นไป
อืม
อืม
เลขนี่ไปบ่ไกลแล้วจะไป
อืม
มันจะอยู่ลักษณะนั้นอืม
โอ้
คันมันลงก็ได้
แม่น
อืมคันบ่ลงก็นิ่งได้
คันมาลงกับตรงเตี้ยโลดแต่
โอ
ว่า
ส่วน้มากเด็กก็ตรงแล้วนี่ล่ะ
ครับ
ว่ามันหูฝาดหูฟิวกับบ่แม่นเจ้
อืม บ่แม่นคือยังคือยังคนนางนะพอตับตับ
โอ
ยางไปเผาใบไม้กันนางทุกคนอยู่ด้วย
โอ้
เนี่ยย้ายกุดไปญี่ปุ่นแล้วเด้กุดน้ำพุ่นเด้เนี่ย
โอ้
อ่า
ครับผม
เออย้ายจากกุดนี้แล้ว
อืม
อ่า
ย้ายไปกุดหั่นล่ะเพิ่นก็นำอยู่มือเลขออกหั่นล่ะ
โอ
อ่า
้
จนเลขออกเนาะ
เนี่ย
อืม
อ๋อ
โอ้ยสนอก
โอ้โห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 
อืม
มาทีเดียวแล้วเลย
แล้วเลย
อ่า
สามงวดเด้ตอนเมื่อตอนแปดหาสองเนี่ยก็บอกปู่ดิ
อืม
อ่าอ่าสามตัวคืออันนั้นก็ได้
เพิ่นก็ สามโตเพิ่นก็ซื้อของลอตเตอรี่ไปแล้วแปดหาสองหั่น
อ่า
โอ้ครับผมอืม
โอ
ว้า ส้องงวดมาสามงวดแล้วหนึ่งงวดที่สี่เลย
พี่น้อง อ่า
อืม
อ่าโอ้สามตัวล้วน
แต่ว่าแต่ว่าก่อนนั้นก่อนนั้นบ่ทันนับพอท่านมาบอกปู่หั่น
โอ
ๆอ่า
พอตอน้นั้นตอนนั้นท่านท่านได้มาเนาะ ยูทูบก็ท่าน
ครับ
ครับ
ได้มา
ใช่
โอ้เห็นว่ามันอยู่นี่สี่งวดแล้ว
อืมนี่ละงวดสี่ละบัดนี้
เอางวดที่สี่นี่ละโอ
งวดที่สี่
มีแต่สามตัว้ล้วน
ครับผม
อืมนี่ละคือ
อ้าวโศกโศก
ๆโอ
อยู่ดอกบัด
มันมันนั่นลำด้ว้ยครับผม